지훈 지금 뚱뚱해 보이잖아. 잠깐만.
นี่คือคำพูดบางส่วนค่ะที่แสดงพฤติกรรมที่แย่มากๆของทีมงานต่อตัวไอดอล ทไวซ์ไม่ได้โดนแค่นี้นะคะ มอโมเองก็เคยถูกสั่งให้ลดน้ำหนัก เจ็ด กิโล จนเคี้ยวได้แต่น้ำแข็งก้อนเดียวค่ะ
이건 무슨 말한 그 건가?
뭐?
아, 괜찮아, 괜찮아. 막 그런 얘기 많이 했었어. 방 송에서 다른 다른
아, 그 래? 막 진짜 침도 뱉, 뱉고 진짜 다 했어. 진짜 침대에 있고 자려고 하잖아.
응.
뭔가 못 일어날 것 같아서 무서워서
응.
눈물이 나는 거야, 갑자기.
동안 아예 안 먹었어?
어. 진짜 얼음 하나 이런 거.
아무것도?
진짜
얼음 하나.
얼음 하나.
ก่อนที่เราจะมาพูดถึงระบบข้างในของตึกฟ้า เรามาทำความรู้จัก JYP กันดีกว่าค่ะ อย่างที่รู้กันนะคะว่า JYP เป็นบริษัทปั้นศิลปิน K-pop ขนาดใหญ่ และอยู่ใน Big Three ของวงการเกาหลีเลยค่ะ ด้วยความที่ JYP เนี่ยเป็นบริษัทที่ขึ้นชื่อในหมู่แฟนคลับนะคะ ว่าเป็นบริษัทที่มีจริยธรรมสูง และมีระบบการคัดเลือกศิลปินหรือเทรนนี่เนี่ยจากการเป็นคนดีตามที่อุดมการณ์ของพักจินยองว่าไว้ค่ะ JYP นะคะจึงเป็นบริษัทที่คนมักยกตัวอย่างค่ะ ว่าพวกเขาเนี่ยจัดการปัญหาได้ดี ที่อยู่ๆก็เกิดคำถามนี้เพราะว่าวีคก่อนเนี่ยมีข่าวขึ้นมาค่ะ เมื่อ เค จี แห่งวงวิชาออกจากวงเกิร์ลกรุ๊ปพร้อมยื่นฟ้อง JYP ยู เอส เอ กล่าวหาการใช้แรงงานเด็กและการทารุณกรรม เค จี อ้างว่าเธอและเพื่อนร่วมวงวิชาประสบกับเหตุการณ์เลวร้ายจากทีมงาน ทั้งความทุกข์ทางร่างกาย อารมณ์ และจิตใจ ภายในเอกสารเนี่ยมีการระบุหลายเรื่องเลยค่ะ หนึ่งในเรื่องหนึ่งนะคะก็คือ เค จี ได้ถูกบังคับให้ซ้อมเต้นจนเอ็นไหล่ฉีก และไม่ให้เธอดื่มน้ำแม้แต่อึกเดียวเลยค่ะ บางวันที่เธอซ้อมจนพลาดข้าวกลางวันสตาฟก็ไม่ให้เธอกิน แล้วเธอนะคะยังถูกบังคับให้อยู่บ้านราคาแพงที่ JYP เตรียมไว้ให้ร่วมกับ member คนอื่นๆค่ะ ซึ่งไอ้บ้านเนี่ยไม่ได้ให้อยู่ฟรีๆนะคะ JYP เนี่ยมาอ้างที่หลังว่าพวกเธอต้องใช้หนี้พวกเขา สิบเจ็ด ล้านบาท ทำให้เวลาที่พวกเธอมีงานแสดงหรืองานอะไรที่ได้รับเงินนะคะ กลายเป็นว่าไม่ได้รับเงินตรงนั้น แล้วก็ใช้หนี้ใช้สินให้ JYP ไปค่ะ JYP ไม่มีเวลาส่วนตัวให้พวกเธอด้วยค่ะ นอกจากตอนกลางคืนที่สามารถออกไปเดินเล่นได้บ้าง บางครั้งสตาฟก็ไม่ให้พวกเธอออกไป แม้สมาชิกคนหนึ่งจะมีอาการแพนิคและต้องการไปสูดอากาศ อีกทั้งพวกเธอยังถูกบังคับให้ไดเอทอย่างหนัก ถูกบังคับให้อดนอนและอดอาหาร เมมเบอร์บางคนถึงขั้นป่วยเป็นโรคกินผิดปกติ และพยายามคอตอตอด้วยการกินยาถึง สี่สิบสอง เม็ด ทำให้อาเจียนไม่หยุด พอไปบอกสตาฟก็ไม่มีใครสนใจและมองเป็นเรื่องปกติ อีกทั้งยังสั่งให้ทุกคนโกหกว่า member คนนั้นอาหารเป็นพิษอีกด้วย ซึ่ง JYP ยู เอส เอ นะคะก็ออกมาตอบว่าเรื่องที่ เค จี พูดมีเนื้อหาที่เกินจริงและไม่ถูกต้อง การกระทำเหล่านี้นะคะส่งผลกระทบต่อสมาชิกคนอื่นในวง เค จี ก็เลยตอบว่ามีหลักฐานภาพถ่ายที่จะพิสูจน์ว่าสิ่งที่พูดเนี่ยเป็นความจริงไม่ใช่การกล่าวเกินจริงค่ะ อีกอย่างนะคะเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะ ปัญหาที่ JYP พยายามซุกไว้ใต้พรมนั้นยังมีอีก และส่วนใหญ่เป็นเพราะสตาฟและทีมงานล้วนๆเลยค่ะ
I, I did see the internet had a kind of mixed reactions to Day six's last E P. It's called Forever. And how did you feel about that?
Uh, kinda hurt. <laughs> I felt like someone, I don't think it's the band, but someone was trying to erase me out of the history of that.
ถ้าใครจำได้ไม่กี่ปีมานี้ในกรณีของพัคเจฮยองหรือ เจ เดซิก นั้นเคยมีปัญหาการถูกทรีตที่ไม่เท่าเทียมจากสตูดิโอเจซึ่งเป็นหนึ่งในทีมของ JYP เขามีอาการแพนิคจนถึงขั้นจับกีตาร์ไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ซึ่งด้วยความที่พัคเจนั้นเป็นหนุ่มที่เติบโตในต่างประเทศ เมื่อเทียบกับระบบการทำงานของเกาหลีแล้วนั้น การที่เขามีไอเดียอะไรใหม่ๆในการโปรโมทวงเนี่ยมักจะถูกปัดตกตลอดเลย ทั้งการทำ YouTube เพื่อโปรโมท เดซิก เขาถูกสั่งให้หยุดทำ เพราะจะทำให้ภาพลักษณ์ของบริษัทนั้นเสียหาย และนั่นนะคะอาจจะเป็นชนวนก็ได้ที่ทำให้ภายในทีมนั้นเกิดการทรีตที่แตกต่างจากสมาชิกคนอื่นๆ เจได้เคยออกมาระบายความน้อยใจทั้งหมดค่ะ ผ่านทาง Twitter โดยมีการระบุว่า ผมเพิ่งทำรายการพอดแคสต์ Writing บน Facebook และผมก็มีการร่วมงานกับ เอทตี้เอท Rising ทำไมถึงไม่มีการแชร์เพื่อโปรโมทงานของผมเลย นอกจากนี้ยังกล่าวอีกว่า เช่นเดียวกับเรื่องของช่อง YouTube เจ ซิก เป็นช่องที่ผมทำคนเดียวหลังจากที่ผมต้องอ้อนวอนขออนุญาตต้นสังกัดให้ผมได้ทำช่องนี้ขึ้นมา แต่ว่าพวกเขาก็บอกให้ผมปิดช่อง เพราะมันทำลายภาพลักษณ์ของบริษัท แต่สมาชิกคนอื่นๆกลับได้รับโอกาสได้ทำในสิ่งที่อยากทำ และบริษัทก็ได้ออกทุนให้ทำกิจกรรมด้วย จนท้ายที่สุดค่ะ เจก็ตัดสินใจยุติสัญญากับ JYP ลง จริงๆ ถ้ามองให้ลึกเนี่ยปัญหาของ JYP หลักๆ คือทีมงานจริงๆ ค่ะ ยองเคหนึ่งในสมาชิกวงนั้นก็เคยถูกลงโทษด้วยการไม่ให้เขาทำเพลงร่วมกับโปรดิวเซอร์คนอื่น จนเขาต้องเรียนรู้การแต่งเพลงและทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ก็อตเซเว่นเองก็เจอปัญหานี้เหมือนกันค่ะ คือการโปรโมทอัลบั้มเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบ ก็โปรโมทได้ไม่ดี และให้เวลาโปรโมทเพียงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้น แถมยังไม่มีทีเซอร์ เอ็ม วี หรือแม้แต่การโชว์ตัวก่อนวันวางจำหน่ายอัลบั้มอีกด้วย อีกทั้งนะคะเวลา member เนี่ยขอทำช่อง YouTube หรือว่าสตรีมเกมก็ไม่ได้รับอนุญาตเช่นเดียวกัน ครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อยุกยอมกำลังไลฟ์เพื่อกล่าวขอบคุณแฟนคลับที่อุตส่าห์เช่ารถตู้มาประท้วงการบริหารของ JYP ที่หน้าอาคารสำนักงานใหญ่ แต่ไม่กี่นาทีต่อมาก็มีคำสั่งให้ยุติการไลฟ์ทันทีและลบออกไป
트럭 봤어요. 여러분들이 해주신 트럭 봤습니다. 너무 감사합니다.
จากหลายกรณีก็เห็นได้แล้วนะคะว่าระบบการทำงานของตึกฟ้าเนี่ยไม่ได้ดีแบบที่คิด ความหัวโบราณ ทัศนคติทีมงานต่อไอดอลยังคงมีอย่างเห็นได้ชัด หวังว่าในอนาคต JYP จะมีระบบการจัดการปัญหาและทีศิลปินได้ดีกว่านี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ได้เสียวงไหนไปอีก